ชุดเปิดร้านราคาถูก มีเงินแค่หมื่นหน่อยๆเนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดได้เลย
ครับ
สร้างอาชีพได้เลย แล้วเมล็ดกาแฟเนี่ยคั่วสดทุกอาทิตย์
อืม
แล้วก็ราคาถูกบริการดี คืออยากเปิดร้านกาแฟแต่ว่ามีเงินน้อย ไม่ถึงหมื่นมีไม่กี่พันบอกมาเดี๋ยวช่วยได้
หากพูดถึงธุรกิจสุดฮิตที่เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจร้านกาแฟสดครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ EP นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับแฟรนไชส์กาแฟสดที่มีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าการใส่ใจลูกค้าแล้วก็ราคาแฟรนไชส์ที่ย่อมเยานะครับเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปพูดคุยกับเจ้าของครับ ครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณอดุลวงเจียมหรือคุณพัฒนะครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์กาแฟสดช่อลดาครับสวัสดีครับคุณพัฒครับ
สวัสดีครับคุณโยครับสวัสดีครับ
คุณพัฒนะ กาแฟสดช่อลดาตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วฮะ
16แล้วครับ
16 ปี
ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
จากที่เราเป็นคนชอบดื่มกาแฟแล้วก็อยากจะหาอะไรทำไม่เคยมีอาชีพเป็นของตัวเอง
ครับ
ที่ผ่านมาในชีวิตสเปะสปะไปได้เปื่อยดื่มกาแฟนี่แหละทำสิ่งที่เรารักน่าจะดีที่สุด
ครับ
ทำแล้วมีความสุขได้ตังค์ด้วยร้านกาแฟสดนี่แหละ
อืม
เริ่มต้นขายข้างทางก่อนเลย
ครับ
แต่ขายไปขายมาก็ดีอย่างมีคนติดใจในรสชาติ
อืม
คราวนี้ก็เลยมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
จนได้ทำเป็นแฟรนไชส์
16 ปีกาแฟสดช่อลดาตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
รวมๆแล้วประมาณพันกว่า
อืม
1,200 1,300ได้รวมทั้งที่ลูกค้าซื้อวัตถุดิบของเราแต่ว่าไม่ได้ใช้แบรนด์เราเนี่ยก็เกือบ 2,000 นะ
อ๋อนอกจากตัวแฟรนไชส์แล้วก็ตัววัตถุดิบเราก็ขายด้วย
ขายวัตถุดิบด้วย
ทีนี้จุดเด่นของกาแฟสดช่อลดาคืออะไรทำไมลูกค้าถึงติดใจ
จุดเด่นเหรอถ้าลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์ของเราเนี่ย ชุดเปิดร้านราคาถูกมีเงินแค่หมื่นหน่อยๆเนี่ยเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดได้เลย
ครับ
สร้างอาชีพได้เลยแล้วเมล็ดกาแฟเนี่ยคั่วสดทุกอาทิตย์
อืม
แล้วก็ราคาถูกบริการดี
พี่พัฒน์จะทำเมนูอะไรให้โยกินฮะ
ช่อลดาคอฟฟี่เลย
อ๋อ
signature เลย
ครับมีความโดดเด่นยังไง
โอ้โห เข้มหอมแล้วมีความมันของนมข้นหน่อยๆ
ครับ
นะแล้วมีนมปรุงแต่งนิดนึง การบดกาแฟให้ดีนะอันนี้ให้ความรู้สักนิดหนึ่งต้องบดอย่าให้หยาบมากประมาณนี้ประมาณเหมือนเม็ดทรายอ่ะบอกร้านกาแฟที่เป็นกาแฟมือใหม่เนาะถ้ามันหยาบเป็นเม็ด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 นะชงกาแฟไม่อร่อย
อืม
กาแฟจืดแน่นอน สังเกตน้ำกาแฟที่ไหลลงมาน้ำกาแฟต้องแบบเป็นเส้นนะเหมือนหางหนูอ่ะ
อืม
เป็นเส้นอย่างนี้ถ้าไหลออกมาแบบโจ๊กเหมือนน้ำไหลอย่างเงี้ย
ครับ
ว่า จืดแน่นอนเลย เรียบร้อยเสร็จแล้วช่อลดาคอฟฟี่ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อันนี้เป็นกาแฟอาราบิก้ากับโรบัสต้ารวมกัน
ครับ นอกจากเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเห็นว่ามีต่อยอดเป็นสินค้าอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
มีขนมจะเป็นพวกโตเกียววัฟเฟิลอะไรพวกนี้บางทีลูกค้าก็ชอบอยากจะหาขนมไปเสริมในร้านแล้วก็สอนให้ด้วยนะ
ครับ
สอนให้ฟรีในชุดแพ็กเกจที่ซื้อเลย
อ๋อแถมไปเลย
บอกวิธีการทำไว้ทำยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นขนมโตเกียวขนมวัฟเฟิล แป้งเป็นแป้งของเราเองเลยแป้งในสูตรของเรา
ครับ
ครับ ครับ
สำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุนรูปแบบการลงทุนของกาแฟสดช่อลดาตอนนี้มีกี่รูปแบบครับพี่พัฒน์
โอ้เยอะนะเกือบ20อ่ะ
โอ้
แต่เริ่มต้นเนี่ยชุดขายดีก็
ครับ
16,900ถ้าเป็น best seller ก็จะเป็น 28,900นี่เป็นเครื่องโบกิต้าเครื่องชงจากอิตาลีแล้วแต่ว่าลูกค้ามีงบขนาดไหน
ครับ
มีไม่ถึงหมื่นพี่ก็ดูแลให้ได้นะคือตอบโจทย์ลูกค้า
ครับ
คืออยากเปิดร้านกาแฟแต่ว่ามีเงินน้อยไม่ถึงหมื่นมีไม่กี่พันเอาบอกมาเดี๋ยวช่วยได้
พี่พัฒน์สำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยเขาต้องมาเรียนกับเรากี่วัน
วันเดียวบริษัทเปิด9โมงเช้าทำเรียน9โมงก็ประมาณบ่าย2บ่าย3ก็จบแล้ว
ครับ
แล้วก็มีพอสอนเสร็จปุ๊บ กลับไปเปิดร้านแล้วลืมสูตรอีกเราก็ให้มาเรียนซ้ำอีกนะ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วทีนี้เคล็ดลับความสำเร็จของกาแฟสดช่อลดาคืออะไรครับ
ก็คือเราต้องใส่ใจลูกค้าเยอะๆดูแลลูกค้า ถ้าลูกค้ามีปัญหาถ้าเครื่องชงเสียปุ๊บเรารีบเปลี่ยนเลย
อืม
ถ้าอยู่ในภายใน7วันเนี่ยเอาเครื่องใหม่ไปเลย
ครับ
เสียกลับขึ้นมาแต่ถ้าเกิดขายไปสัก 2-3 เดือนเครื่องเสียปุ๊บเอาเครื่องสำรองไปใช้ก่อนเอาเครื่องเสียมาเดี๋ยวเราซ่อม แต่ลูกค้าเอาเครื่องสำรองไป
อืม
มันจะได้ไม่ต้องเสียจังหวะในการขาย
ครับ
ทั้งเครื่องบดเหมือนกันถ้าลูกค้าเอาเมล็ดกาแฟจากเราไปหรือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเอาไปชงปุ๊บแล้วมันเพี้ยนมันไม่เข้มข้นมันไม่อร่อยเนี่ย เปลี่ยนให้ทันที
อยากให้พี่พัฒน์แนะนำนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเขาควรเริ่มต้นยังไงดีครับ
หลักๆก็เตรียมความพร้อมก็คือหนึ่ง มีใจรัก ในการดื่มกาแฟ
ครับ
รักงานบริการ
อืม
ทำเลเคยว่ากันสมัยนี้ทำเลไม่ต้อง
อืม
ติดถนนใหญ่ไม่ต้องละ
ครับ
ไม่ต้องอยู่ข้างธนาคารไม่ต้องอยู่ข้างตลาดหรอก
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่ได้มันก็ดีแต่ทุกวันนี้มันหายากทุกวันนี้ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ขายออนไลน์
อืม ครับ ใครที่สนใจกาแฟสดช่อลดาก็สามารถติดต่อมาได้ที่พี่พัฒน์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับ
ครับ ครับครับ
หากเราทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจกับลูกค้านะครับนอกจากจะได้รับความไว้วางใจจากทางลูกค้าแล้วก็จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นเติบโตและก็ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์กาแฟสดช่อลดาหรือกำลังมองหาแฟรนไชส์อื่นๆอยู่นะครับวันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยเพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้คุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจและก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
สำหรับท่านใดนะครับที่มี plan กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับสามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม